นี่เยวา พี่เห็นเดี่ยวคุยกับผู้หญิงคนอื่นพี่ว่า เดี่ยวมันต้องมีกิ๊กแน่ๆเลย
ว่าวันนี้เดี๋ยวไปหาเพื่อนนะ น่าจะกลับดึกๆเลย ว่าเดี๋ยวไปธุระข้างนอกแป๊บนึงนะ
เยวาทำไมปล่อยให้แฟนแกไปง่ายๆแบบนี้ล่ะ ที่ฉันเตือนแกเพราะฉันเป็นห่วงแกนะผู้ชายน่ะมันร้ายแกไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมมันหรอกเชื่อฉันเถอะฉันเจอมานักต่อนักแล้ว
นี่รายละเอียดของสินค้าที่จะเอาไปเสนอลูกค้าวันนี้ แก้ให้แล้วนะจ๊ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับไว้เดี๋ยวเที่ยงนี้ผมเลี้ยงกาแฟเลย
แหมสินค้าล็อตใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงแค่กาแฟเองเหรอ
อ่าเพิ่มเค้กให้ละกัน
จ้า ขอบใจจ้า
เดี๋ยวแกคิดจะสวมเขาให้น้องสาวฉันเหรอ เดี๋ยว
เฮ้ยพี่บีม มาได้ไงเนี่ย
นี่แกนอกใจเยวาเหรอ แกทำแบบนี้กับน้องสาวฉันได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่บีมผมไปนอกใจวาตอนไหน
ฉันไม่ได้ตาบอดนะฉันเห็นหมดแล้วผู้หญิงที่แกคุยด้วยเมื่อกี้เป็นกิ๊กแกใช่ไหมฮะแกคิดจะสวมเขาให้น้องสาวฉันใช่ไหม
เขาจะเป็นกิ๊กผมได้ยังไงเขาเป็นเพื่อนร่วมงานผม
ไม่ต้องมาแก้ตัวคนที่จะนอกใจมันเริ่มจากเรื่องอะไรแบบนี้ทั้งนั้น ยิ่งผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ใกล้กันทำงานด้วยกันทุกวันมันก็เหมือนไฟกับน้ำมันนั่นแหละ
พี่บีมมันจะเป็นแบบนั้นได้ไงครับผมไม่เคยคิดจะนอกใจวาอยู่แล้ว ผมจะไม่ทำให้วาเสียใจเด็ดขาด ผมว่าพี่กลับบ้านไปก่อนนะครับที่นี่มันบริษัทผมเกรงใจคนอื่นเขา
ลวงตัวไว้ก็แล้วกัน แถได้ก็แถไปถ้าฉันจับได้ก็โดนดีแน่
เป็นอะไรพี่บีม ทำไมทำหน้าหงุดหงิดแบบนั้น
นี่เยวาพี่มีเรื่องอะไรจะบอกแกตั้งใจฟังแล้วก็ทำใจดีๆนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่บีม เรื่องอะไร
ก็วันนี้พี่เห็นเดี่ยวคุยกับผู้หญิงคนอื่น พี่ว่า เดี่ยวมันต้องมีกิ๊กแน่ๆเลย
แล้วพี่เห็นได้ยังไง
เอ้าก็พี่ไปที่บริษัทเดี่ยวนะสิ
พี่บีมไปได้ยังไง แล้วไปทำไม
โอ้ยเรื่องนั้นช่างมันเถอะ เรื่องเดี่ยวแกจะยังไง
ว่าพี่บีมเข้าใจผิดแล้วแหละ เขาน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันมากกว่า
โอ้ยเยวาแกอย่างโง่ได้ไหมคะ ที่ฉันบอกแกเพราะฉันไม่อยากให้แกโดนผู้ชายหลอกนะ
โถพี่บีม อย่าคิดมากนะ
ตามใจถ้าแกไม่เชื่อฉันแกก็อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน
พี่บีม เอ้า เป็นอะไรของเขาเนี่ย
แฮ่
เดี๋ยวเล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ว่าวันนี้เดี๋ยวไปหาเพื่อนนะพอดีมีนัดรวมเพื่อนเก่า น่าจะกลับดึกๆเลย
อืมได้สิให้วาเตรียมข้าวไว้รอไหม
ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่บีสวัสดีครับ
สวัสดี นี่เยาวา แฟนแกไปไหนอะ
อ๋อเดี๋ยวเขาออกไปหาเพื่อนเขาน่ะ
ฮะ หาเพื่อน แล้วแกก็ปล่อยให้ไปง่ายๆเนี่ยนะ ทำไมแกไม่ตามไปด้วยอะ
จะตามไปทำไมล่ะพี่บีมพี่อคติกับเดี่ยวเกินไปหรือเปล่า เดี่ยวน่ะเขาทำงานมาเหนื่อยๆวาก็อยากให้เขาพักผ่อนได้ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างก็เท่านั้นเอง
แกนั่นแหละไว้ใจแฟนเกินไปหรือเปล่าผู้ชายน่ะมันร้ายแกไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมมันหรอก ว่าที่ฉันเตือนแกเพราะฉันเป็นห่วงแกนะ ผู้ชายแบบเนี้ยฉันเจอมานักต่อนักแล้ว ฉันไม่อยากให้แกโดนหลอกเหมือนฉัน เชื่อฉันเถอะฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน
ว่า เดี๋ยวไปธุระข้างนอกแป๊บนึงนะ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าวะ
เออ คือ ไม่มีอะไรจ้ะ รีบไปรีบกลับนะ
จ้ะงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ
เยวาทำไมปล่อยให้แฟนแกไปง่ายๆแบบนี้ล่ะไอ้ที่ฉันพูดจนปากเปียกปากแฉะแกไม่ฟังเลยหรือไง
ไม่เป็นไรหรอกนะพี่บีมเดี๋ยวไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
พี่ไม่เชื่อหรอกนิสัยผู้ชายมันน่ากลัวกว่าที่แกคิดอีกนะ
พี่บีมนิสัยผู้ชายไม่ได้เหมือนกันทุกคนสักหน่อย งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าพี่ไม่เชื่อเราตามไปดูให้เห็นกับตากันเลยดีไหม จะได้พิสูจน์ด้วยว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเขามีกิ๊กหรือเปล่า
ดีจะได้รู้กันไปเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว ไปลูก
พี่บีมเดี๋ยวก่อนสิรอด้วย เป็นไงล่ะพี่บีม เจอกิ๊กที่พี่ว่าไหมล่ะ
ก็ใครใช้ให้มันทำตัวน่าสงสัยล่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะ พี่หายสงสัยหรือยัง
อืมหายแล้ว
ไป งั้นเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
อืม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะวา
ขอบคุณนะเดียว
อธิษฐานเลยว่า
นี่ลงทุนไปซื้อเค้กร้านโปรดให้วาเลยเหรอ
ใช่ นี่เดี๋ยวลงทุนไปต่อแถวตั้งแต่เช้าเลยนะ
ขอบคุณนะเดียว
อ๋อ ยังมีอีกนะ นี่ เซอร์ไพรส์ เป็นไง ชอบไหม
ชอบสิ อะไรที่เดี่ยวให้วาชอบหมดแหละ ขอบคุณนะเดียว
หวานกันไม่สนใจพี่เลยนะ
ขอโทษครับพี่บีม
ขัดคอทำไมเนี่ย
นี่เดียว พี่ขอโทษนะที่เคยพูดจาไม่ดีใส่ ตอนนี้พี่เข้าใจหมดทุกอย่างแล้ว ว่าความรักคือการไว้ใจและเชื่อใจซึ่งกันและกัน
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมสัญญาว่าผมจะรักและดูแลวาให้ดี จะไม่ทำให้วาต้องเสียใจ จะไม่ทำให้วาร้องไห้ เพราะผมรักวา และจะไม่รักใครอีก
ขอบคุณนะเดียว พี่ดีใจจริงๆที่มีน้องเขยดีๆแบบเดียว
แหม พูดซะซึ้งเลยนะ
สวัสดีครับ ผมบาสนะครับ อายุ 24 ปี เป็นคนจังหวัดชลบุรีครับ หลักๆก็จะเป็นช่างภาพครับ บทส่วนมากที่ได้รับก็เป็นเสี่ยชัดครับ ประจำอยู่ช่อง Lovely Family TV Lovely Kids Thailand CVM Film แล้วก็ We Kids Smile Film ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ